ปราโมทแสน องค์อัปสรอมรเมน แดนสวรรค์ อินกฤษดาภินิหาร มหัศจรรย์ เทียนไทยล้านเลือง เรือง ดี ต่างเต็มตื้น
เป็นการซ้อมการแสดงนะคะ ในวันพรุ่งนี้นะคะ
สมนัส โอดเอื้อนอาจอวยพร สุนทรเสียง แจ้วจำเรียงเสียงเพลงสดุดี ดนตรีรีเรื่อย ประคองประ ลาน แล้วลีลา เริงรัง ร่างบำราย ก่อนกรีดรายโปรยมาลี สีประสาน พรมน้ำทิพย์ รุงกร สุคนทาน
จะจบแล้วเนี่ย
จักรวาลช่ำชื่น รื่น
ให้มันสายปะ
เวลาพวกหนูมาเปิดไปนะลูกนะ บริการดีนะคะจ้ะ ตัวนางรำรำร้อง ไม่เซอร์ไพรส์แล้วแหละเจ้าของวันเกิดเห็นจังๆจ้าไม่เป็นไรค่ะ วันนี้ซ้อมไม่ได้ใส่ชุดเต็มนะคะวันนี้ชุดเต็มนั่นแหละจึงจะเซอร์ไพรส์ คลิปก่อน
สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ
ลุงช่างเป็นคนมีน้ำใจค่ะ
นี่ก็เป็นการแสดงนะคะ ซ้อมรำนะคะ เพื่อจะเป็น
กดไลค์ด้วยนะคะ
แสดงชุดพิเศษในวันพรุ่งนี้นะคะ
อันนี้ซ้อมรำนะคะ
สวยมากค่ะสวยมากๆจ้า ยายอ๋อสวัสดีค่ะจ้าสวยมากๆเลยค่ะ
แล้วนะคะ นักแสดงนะคะที่จะเตรียมพรุ่งนี้นะคะ
เดี๋ยวให้อาจารย์แนะนำตัวว่า เป็นทีมการแสดงมาจากไหนอะไรยังไงครับผม
บริการยัง
สวัสดีครับผมเราทีมงานคชพักศิลป์ครับ มาจากปทุมธานีครับผมแต่จริงๆแล้วเรามีเครือข่ายอยู่หลายที่ครับ
โอ้
ครับ
อ่างทองปทุมกรุงเทพฉะเชิงเทราชลบุรี มีอยู่โซนภาคกลางเยอะแต่ว่าส่วนใหญ่พวกเราก็ ภาคอีสานก็วิ่งกันบ่อยอยู่ครับ
ครับ
อุบลนครพนม สุรินทร์ครับวิ่งทางอีสานเยอะอยู่ครับอุดรก็เคยมานะครับสกลนี่เพิ่งมาครั้งแรก
ครั้งแรก
ตอนแ
อืมครั้งแรกเลย
เลยครั้งแรกเลย
รกติดต่อมาที่สกล เฮ้ยมันเราก็ไม่เคยมาด้วย
อยู่ไหน
ใช่ครับพอผมบอกขอรายละเอียด ตำบลมาเอ๊ะคุ้นๆแล้วเริ่มคุ้นๆแล้ว
อ่า อ่า
เขาบอกเป็นนาลุงพลบอกใช่เลย ใช่เลย แล้วก็ดีใจครับผมได้ดีใจตรงที่ได้มาเจอลุงกับป้าด้วย
ครับผม
ครับผมขอบคุณที่ติดต่อทางทีมงานไปนะครับ
เห็นอาจารย์เคยไปแสดงที่ต่างประเทศด้วยเหรอ
อ๋อไปอินเดียครับมีอินเดียมีฟิลิปปินส์จีน มาเลครับผม ส่วนใหญ่ไปทางนู้นก็เป็นส่วนใหญ่จะเป็น ที่บ่งบอกถึงประเทศอะเนาะมวยไทย โขน ครับผมการแสดงพื้นบ้านทางภาคอีสาน พวกเซิ้งกระโปพวกเซิ้งต่างๆ ครับ
อันนี้นำเสนอเป็นเรื่องราวหรือเป็นยังไงครับ
อันนี้จะเป็นแค่
วัฒนธรรม
เขาเรียกว่า หมายถึงที่มาแสดงที่นี่
ที่มาแสดงตอนนี้
เป็นช็อตเล็กๆครับ
อ๋อช็อตเล็กช็อต
เป็นอย่างนี้อย่างโขน ผมแค่จะยกตัวอย่างช็อตเล็ก ๆ ของโขนมาให้ชม ครับผมจริง ๆ แล้วโขนมัน มากกว่านี้
มากกว่านั้น
ใช่ครับ
รายละเอียดเยอะ
ใช่ ส่วนการแสดงที่เหลือ คือผมเสนอมาเพื่อให้มัน สอดคล้องและเป็นมงคลกับงาน เช่นระบำเทพบันเทิงเนาะชื่อมันบอกอยู่แล้วนะครับ เทพบันเทิงนะครับความสนุกสนานของเทวดานางฟ้า นะครับ และอำนวยอวยชัยให้ทุกคนเช่นเดียวกัน นะครับ ส่วนระบำกิดดาพิธิหาร กิดดาพิธิหารนี่คือถ้าชมการแสดงเต็มจะเห็นได้ชัดว่าเป็นการ เหมือนมีเทวดานางฟ้ามาอวยพรให้เรา เป็นการจริง ๆ แล้วที่ผมบอกเมื่อสักครู่ว่าเดี๋ยวเขาจะมีการโปรยดอกไม้ ก็เหมือนการที่เหมือนพระพรมน้ำมนต์คล้าย ๆ กัน ครับผมเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ทุกคน นะครับส่วนอีกชุดหนึ่งก็ มาโดยเฉพาะ ปู่โดยเฉพาะครับผมก็วันนี้ไม่สามารถซ้อมให้ดูได้เอาไว้เซอร์ไพรส์พรุ่งนี้แล้วกัน
เซอร์ไพรส์พรุ่งนี้
โอเคค่ะ
เอาหมดแล้วก็ไม่มี
ยังมีไว้เซอร์ไพรส์พรุ่งนี้ด้วยนะคะ
ใช่ครับผม นี่คือชุดที่เราเตรียมมาใน โอกาสนี้ครับ
แล้วมีช่องทางให้ทุกคนแบบอยากติดตามไปดูย้อนหลังอะไร
ใครอยากจะไปติดตาม
ช่องทางไหนมีไหม
สามารถติดตามผลงานได้นะครับที่ TikTok คชพักศิลป์
ครับ
แล้วก็แฟนเพจ Facebook อันนี้จะเป็นหลักเลยแฟนเพจ Facebook นะครับผมคชพักศิลป์คอควายชอช้าง
ทศพัฒน์ศิลป์
พักตรงตัวเลยพักที่แปลว่าหน้าครับ ซึ่งแปลว่าหน้าช้าง
อ๋อ
เป็นพระนามหนึ่งของพระพิฆเนศ ใช่ครับผมคชพักศิลป์
ทุกอย่างมีความหมายหมด
ใช่ ฝากติดตามด้วยครับผม
เดี๋ยวขอแต่ละท่านแนะนำตัวนะชื่อเล่นก็ได้ครับ
อันนี้ผม ครูบีมแล้วกันนะครับผม
ครูบีม
อย่างที่ทุกคนเรียกครูบีมครับเป็นเจ้าของทีมงานคชพักศิลป์ครับผมอันนี้
อิ่มค่ะ
พี่อิ่มเป็นละครนางของทีมงานเรา
สวัสดีค่ะวอค่ะ
น้องวอนะครับวอวิทยุ เป็นละครพระ
ละครพระ
ครับผม
สวัสดีค่ะ วิมค่ะ เป็นละครพระ
ละครพระแล้วก็จะเป็นจินตลีลาส่วนใหญ่เขาจะถนัด ใช่พญานาคก็คนนี้นะ
อ๋อคนนี้ใช่ไหมฮะอ๋อเดี๋ยวรอดู
เราจะได้ดูรอพรุ่งนี้ความลับบ้าง
ใช่ครับ
เผยหมด
เพราะว่าในคลิปผมนั่งดูป้าก็ค่อย
ค่อยๆแง้มนะ
ๆเดี๋ยวเอาไว้
ไม่รู้
เดี๋ยวเอาไว้บอกทีหลัง
ตื่นมาตี 3อ่ะป้าไปดูว่าเอ้ผลเขามีอะไรบ้างเขามีแบบโอ้เมื่อคืนเนี่ยยาวเลยป้า
เดี๋ยวเอาไว้บอกทีหลังเดี๋ยวไว้บอกทีหลังแต่ก็ค่อยๆ
เห็นป้าบอกว่าเดี๋ยวงานบวงสรวงไม่แน่อาจจะมี
ใช่
โอ้ยินดี
ใหญ่
โอ้ย
ต่อรองเขาอยู่
ยินดีเลยครับ
เขาอยู่
รอพรุ่งนี้
เราจะได้เห็นชุดการแสดง
แต่จะบวงสรวง
ยินดีครับ
เต็มเลยนะ
ยินดีครับผม ครับผมยินดีครับ
มีแต่เทวดานางฟ้า
เทวดานางฟ้านะครับผมเพราะว่ามันเป็นงานบวงสรวงอะเนาะ
ครับ
ก็สื่อถึงเทวดานางฟ้า
ขอบคุณอาจารย์บีมแล้วก็ทีมงานทุกท่านด้วยนะฮะที่เดินทางมา
ครับ
ร่วมในงานวันเกิดลุงพลปีนี้
ยินดีครับยินดีมากๆครับยินดีครับ
โอเคนะฮะทุกท่านขอแต่เพียงเท่านี้
โอเค นะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ
หาดูไม่ได้แล้วต้องไปดู
โอเคนะคะ เดี๋ยวมารอเซอร์ไพรส์พรุ่งนี้นะคะ